ครับสำหรับในแบบ non PC หรือว่า B2S นะครับ เราจะเปิดกล้องนะครับ แล้วก็สแกน QR code แบบนี้นะครับ เมื่อลูกค้าสแกน QR code เสร็จก็จะเด้งเข้าไปใน inbox ของ pinshop.com นะครับ พอเด้งเข้ามาใน inbox เสร็จปุ๊บ เราก็จะทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยครับผม
อันนี้เป็นแบบซื้อออนไลน์ โดยที่เวลาลูกค้าซื้อเสร็จแล้วค่ะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ เป็นหน้ามอบของขวัญให้กับลูกค้านะคะ เราก็เลื่อนไปกดคำว่ากดรับคูปองแลกซื้อสีเขียวตรงนี้ ระบบก็จะพาเข้าไปใน inbox ของเพจ pinshop.com กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยลงทะเบียนเลยเนี่ย เขาก็จะให้พิมพ์ชื่อนามสกุล แต่ว่าอันเนี้ยคือเคยลองแล้ว ก็คือมันก็จะขึ้นถามว่าเราคือคนนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ เดี๋ยวจะแก้เป็น เทสละกัน เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ค่ะ ระบบก็จะให้เราเช็คข้อมูลชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์ เสร็จแล้วก็ระบบก็จะถามถึงรหัสคูปองที่เราต้องการนะคะ เราก็กดแลกซื้อ4รายการ แล้วก็ระบุว่าจากที่เราซื้อเนี่ยคือรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรนะคะ ยี่ห้อบราเธอร์ รุ่น ใส่รุ่นลงไป เขาก็จะให้เราเช็คข้อมูลอีกรอบนึง พร้อมกับรายละเอียดรหัสคูปองของท่านคือ R4 แล้วก็ R4 เนี่ยใช้สำหรับแลกซื้อหมวด 4 รายการนะคะ โดยยกเว้นเครื่องทำอาหาร 3 in 1 โดยระบบเนี่ยจะคำนวณส่วนลดให้ 700 แล้วก็จะมี R4B สำหรับแลกซื้อเครื่องทำอาหาร 3 in 1 ที่อยู่ในหมวด 4 รายการ พอเราอ่านรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็อ่านวิธีใช้นะคะ ขั้นตอนแรกเขาให้เข้าไปในเว็บแลกซื้อ 4 รายการ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะใช้คูปองส่วนลดท้ายบิลค่ะ จากนั้นก็ค่อยกดปุ่มสีเขียว เราก็กดเข้าไปใน แลกซื้อ 4 รายการก่อน
ลูกค้า
พอเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง
ตอนนี้พิมพ์เสีย
จะมีรายการ 4 รายการที่ให้เราแลกซื้อค่ะ สมมุติว่าแลกซื้อเป็นหม้อทอด 1 ชิ้น กับเครื่องทำอาหาร 3 in 1 นะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็กดรูปตะกร้าได้เลย
ไอรอนแมนโคตรเท่เลยอ่ะ
เขาก็จะถามเราว่ามีคูปองส่วนลดหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยให้คลิกที่นี่นะคะ ตรงสีฟ้า เรามีเราก็กด ใส่รหัสคูปองลงไปนะคะ ใส่ R4 ก่อน เสร็จแล้วก็กดข้างบนอีกทีนึงค่ะ คูปองส่วนลด เป็น R4B เพราะว่าเมื่อกี้เราซื้อหม้อทอด 1 รายการ แล้วก็ หม้อ เตาอบ 3 in 1 อีก 1 เครื่องนะคะ ก็เลยต้องใช้ 2 โค้ด ก็ใส่ชื่อลงไปค่ะ ใส่อีเมล บ้านเลขที่ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็เช็ครายละเอียดกันสักนิดนึงว่ารายการที่เราสั่งซื้อถูกไหม หม้อทอดไร้น้ำมัน เครื่องทำอาหาร 3 in 1 มูลค่า 4,980 บาท ใช้คูปอง R4 ลด 700 แล้วก็ R4B 2,000 ลด 2,000 นะคะ ค่าจัดส่ง 100 รวมเป็น 2,380 บาท ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเราจะโอนนะคะ แล้วก็ติ๊กโอนเข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็กดสั่งซื้อค่ะ พอมาหน้า thank you เขาก็บอกว่าให้กดปุ่มสีเขียวข้างล่าง ระบบจะทักแชทแล้วก็ส่งลิงก์เวลาตามออเดอร์ค่ะ ก็กดปุ่มนี้ 1 ครั้งค่ะ จะกลับเข้าสู่ inbox pinshop.com เขาก็จะส่งรายละเอียดมา ว่า คำสั่งซื้อหมายเลขที่เท่าไหร่ ชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมล รายการที่สั่งซื้อจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วเราเลือกชำระเงินโดยวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร เขาก็จะแจ้งเลขที่บัญชี พอเราโอนเสร็จแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนใน inbox ให้กับแอดมินได้เลยค่ะ